กองช่าง การวางรากฐาน โครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภค ให้ชุมชนท้องถิ่นเข้าถึงบริการสาธารณะ นับเป็นบทบาทที่สำคัญของกองช่าง เพราะเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เริ่มต้นจากการเข้าถึงโอกาส ในการใช้ทรัพยากรพื้นฐานดังกล่าว จึงแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นผ่านการประชาคมหมู่บ้าน ตำบล และดำเนินการสำรวจออกแบบ ก่อสร้าง ปรับปรุง ต่อเติม ซ่อมแซม พร้อมทั้งรับผิดชอบ งานควบคุมอาคาร งานผังเมือง งานด้านไฟฟ้า และแสงสว่างสาธารณะ งานกิจการประปา และการขออนุญาตต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการอยู่อาศัย กองช่างจึงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานให้มีคุณภาพ อนุมัติ ตรวจสอบการก่อสร้างให้มีมาตรฐาน ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของท้องถิ่น กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การศึกษาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต คือบทความที่เป็นคติเตือนใจ ให้กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีความมุ่งมั่น พัฒนางานด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยการดำเนินการวางแผนการศึกษา ควบคุม และดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเสริมกีฬา และนันทนาการ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และอนุรักษ์ศาสนาวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยการผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา สื่อให้ความรู้ด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ วารสาร และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชุมชน จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ควบคู่ไปกับการพัฒนาการศึกษาให้ทันสมัยในยุคเทคโนโลยี